เอ้ากล้องมาแล้วกล้องมาแล้วโอ้ยโอ้ยกล้องมาแล้ว
เป็นไรคะเป็นไรคะ
รับ acting
โอ๊ย
โอ้ย
ทำไมคะ
ปวดท้อง
ปวดท้องเพราะอะไรคะ
หิว
หิวข้าวเหรอ
ครับ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวต้ม
ที่ไหนอ่ะ
ไปที่ปทุมธานีกันดีกว่า
โอ้ เหรอ
ไหวไหม
เอาจะทนอร่อยไหมล่ะ
ทนอร่อยมาก
จริงปะเนี่ย
ข้าวต้มสมพงษ์เขาบอกว่าไปเปิดสาขาที่จังหวัดปทุมธานีนะคะทีมงานบอกว่าดีมากดังนั้นก็จะพาคุณผู้ชมไปดูว่ามันดีขนาดไหนเผื่อว่าเย็นนี้พี่ไปเลย
เฮ้ย โอ้จะไปตอนนี้แหละขอชมหน่อย
เอา ไปค่ะ
ของเราจะเน้นปริมาณและรสชาติอาหารของเรานี่ก็คือจะเป็นอาหารจานใหญ่อิ่มอร่อยมีอาหารสดสะอาดและก็บริการดีบรรจุได้ประมาณ200 คนได้ ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวปณดาชัยวงศ์นะคะเป็นผู้จัดการร้านข้าวต้มสมพงษ์สาขาบางคูวัดค่ะ จุดเด่นของร้านนี้คือเป็นร้านข้าวต้มที่มีเมนูหลากหลายเหมาะกับลูกค้าทุกเพศทุกวัยค่ะ ชื่อร้านข้าวต้มสมพงษ์เป็นชื่อของผู้ก่อตั้งค่ะร้านนี้เปิดมา 40 ปีแล้วค่ะยาวนานมากเหมือนกันอุปสรรคที่จริงก็มีนะคะเอาช่วงเร็วๆนี้ก็คือช่วงโควิดค่ะโควิดของเราก็ลูกค้านั่งในร้านไม่ได้เราก็แก้ปัญหาด้วยการขายออนไลน์เนี่ยแต่ว่าช่วงนั้นเราก็ปรับปรุงร้านไปด้วยอย่างนี้ค่ะ เมนูแรกก็คือปูดองนะคะถ้าปูดองของเราก็จะเป็นปูที่สดสะอาดแล้วเวลาเราดองเราจะดองปูเป็นเท่านั้นนะคะเอาปูเป็นมาดองแล้วก็จะมีต้มยำหัวปลาหม้อไฟ จะเน้นคือรสชาติที่ความจัดจ้านปลาก็สดสะอาดสามชั้นทอดน้ำปลาแล้วก็จะเป็นกลิ่นเครื่องเทศอย่างเงี้ยแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจัดๆเลยค่ะให้ กระเพาะปลาผัดแห้งจะทานเป็นอาหารทานเล่นก็ได้หรือว่าเป็นกับแกล้มก็ได้ปลากระพงทอดน้ำปลาปลากระพงเราก็เอาปลาสดๆมาทอดเลยค่ะทอดไปให้มีความกรอบแล้วก็มียำมะม่วงทานคู่กันมาที่ร้านก็จะเป็นปูดองค่ะแล้วก็ต้มยำหัวปลาทุกโต๊ะต้องมีต้มยำหัวปลาหม้อไฟข้าวต้มของเราจะเป็นออกจะโบราณนิดนึงก็คือเราเวลาต้มอ่ะจะมีใส่เผือกเข้าไปด้วยมันก็จะมีความกลิ่นหอมของเผือกแล้วก็หนุบหนุบหนับเวลาทานค่ะมีสองแบบก็คือเป็นข้าวต้มข้าวกล้องก็ใส่เผือกเหมือนกันแล้วก็มีข้าวต้มข้าวขาวอะไรเงี้ยค่ะ นอกจากนี้เรามีขนมหวานให้ทานด้วยของเราก็จะมีเมนูผลไม้มีสละลอยแก้วลิ้นจี่ลอยแก้วอะไรเงี้ยลูกตาลแปะก๊วยสตรอเบอรี่นะคะหรือว่าจะมีไอศครีมแล้วก็มีไอศครีมให้เด็กๆนอกจากนี้เรายังมีชั้นบนเป็นห้องรับรองตั้งแต่10ท่านถึง70ท่าน มีห้อง VIP ด้วยค่ะห้อง VIP สามารถนั่งได้ตั้งแต่10ท่านขึ้นไปค่ะเรามีถึง4ชั้นเลยค่ะห้อง VIP แล้วก็มีลิฟต์บริการนะคะแล้วก็มีดาดฟ้าสำหรับท่านที่ชอบแบบว่าลมเย็นๆสบายๆชิลๆบริเวณชั้นล่างของเราบรรจุได้ประมาณ200คนได้ค่ะชั้นล่าง ถ้าคุณมาร้านเราแล้วคุณจะได้อะไรกลับไปก็ได้ความอิ่มอร่อยมีอาหารสดสะอาดแล้วก็บริการดีค่ะสะดวกสบายครบครันค่ะพิกัดของร้านนะคะตั้งอยู่ที่ถนน345แยกบางคูวัดตำบลบางคูวัดอำเภอเมืองจังหวัดปทุมนะคะแต่ว่าหรือว่าท่านใดที่มาจากกรุงเทพก็ลงทางด่วนศรีสมานนะคะข้ามสะพานนวลชวีตรงมาเลยค่ะถึงแยกบางคูวัดข้ามแยกมาไม่เกิน70เมตรจะเห็นป้ายปูตัวใหญ่ๆร้านข้าวต้มสมพงษ์อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ติดต่อทางร้านได้ที่เบอร์ 0800104519 ค่ะร้านข้าวต้มสมพงษ์สาขาบางคูวัดค่ะอยากเชิญลูกค้าให้มาทานอาหารที่ร้านเยอะๆนะคะกับข้าวที่ร้านเราก็เป็นอาหารจานใหญ่รสชาติดีค่ะบริการดีค่ะมีที่จอดรถสะดวกสบายนะคะ
โอ้อยู่ไม่ไกลนะคุณผู้ชมอยู่ใจเย็น
อะ
ใจเย็น
อะไร
ใจเย็น
จะไปแล้วหิวยิ่งดูยิ่งหิวเนี่ยเมื่อกี้
ไม่ไกลนี่แต่ผมขอเตือนนะเวลาคุณสั่งขนมเนี่ยคุณอย่าสั่งผิดนะ
ทำไมคะ
ไปสั่งลิ้นจี่แก้วลอยนะไม่เอานะ
ไม่ใช่นะลอยแก้วลอยแก้วลอยแก้ว
ลิ้นจี่ลอยแก้วนะถ้าแก้วลอยมาเป็นงี้เลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้นะ
ช่วยมาหลบไม่ทันนะ
แต่ว่าเขาบริการดีไม่มีอะไรแบบนั้นแน่นอน
เอาเวลาหมดแล้วฮะไปทานกันแล้วกันน่าทานมาก
ค่ะ เดี๋ยวรีบไปกินข้าวต้มสมพงษ์ก่อน